สวัสดีครับ ต้าเหนิงสอนเทรดนะครับผม ก็อันนี้กราฟ จี เจ นะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันนะครับว่า วันนี้เขามีจุดเข้ายังไงนะครับผม เมื่อเช้าผมเห็นเป็นท่า impulse entry นะครับ หรือว่าจังหวะที่ซื้อแล้วไปเลยนะครับผม ลองไปดูกราฟ สี่ ชั่วโมงกันก่อนนะครับ สักครู่นะครับ ขออนุญาตเปิดปากกาแป๊บนึงครับ สี่ ชั่วโมง สองแท่งนี้ ได้ทำการสร้างแนวต้านเป็นที่เรียบร้อยนะครับผม แล้วก็เหมือนทางด้านซ้ายมือจะมีแนวต้าน เห็นไหมครับ โซนนี้นะครับ เขาเล่นกันอยู่บริเวณแนวต้านนะครับผม ต่อมาแท่งนี้เขาสร้างแนวต้านเป็นที่เรียบร้อยนะครับผม แล้วก็แท่งถัดมา เขาได้ทำการขึ้นไป test แนวต้านนะครับ เห็นไหมครับทำไส้ไว้ทางด้านบนนะครับ แล้วก็เป็น doji ทีนี้เราไปดูภาพหนึ่งชั่วโมงกันนะครับ ปึ๊บ หนึ่งชั่วโมงเราจะเห็นได้ว่าเขา sideway นะครับ ปึ๊บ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  เรามาตีแนวรับแนวต้านกันนะครับผม ปึ๊บ แนวต้าน เราจะไม่ตีตรงนี้นะครับ เพราะว่าถ้าเราตีตรงนี้มีโอกาสที่จะไปติดตรงนี้นะครับ ประมาณร้อยจุดนะครับ ถ้าตีตรงนี้มีโอกาสที่จะมาติดตรงนี้นะครับ แปดสิบจุดนะครับ ให้เราตีตรงนี้ไปเลยครับ ปึ๊บ ต่อมาแล้วแนวรับล่ะ แนวรับเราจะตีที่โซนนี้นะครับผม ปึ๊บ เราจะเห็นได้ว่า แท่งหนึ่งชั่วโมงตอนประมาณ เก้าโมง เก้าโมงนะครับ เขาได้ทำการเบรกแนวรับโซนนี้มาเป็นที่เรียบร้อยนะครับ หลังจากที่เขาทำการ retest มา หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด ครั้งนะครับ แท่งนี้ได้ทำการเบรกมาเป็นที่เรียบร้อยนะครับผม ต่อมาแท่ง keyword ก็คือแท่ง key เลยนะครับ ก็คือแท่งนี้ครับ ปึ๊บ น่าจะเห็นกันซ้ำๆบ่อยๆแล้วนะครับ เพราะว่าเขาไม่มีไส้ทางด้านล่างนะครับ ถ้าเขาไม่มีไส้ทางด้านล่าง การที่เขาทะลุลงไปมีโอกาสที่จะลงต่อนะครับผม ทีนี้เราไปดูภาพ สามสิบ นาทีกันนะครับ ปึ๊บ สามสิบ นาทีเราขยับแนวรับแนวต้านกันนิดนึงนะครับ ปึ๊บ นี่ครับ เราได้แนวรับโซนนี้มานะครับผม เมื่อกี้ภาพ หนึ่ง ชั่วโมงเขาทำ doji bullish ใช่ไหมครับ แล้วก็ไม่มีไส้ทางไส้ทางด้านล่างนะครับ ต่อมาภาพ สามสิบ นาทีเขาได้ทำการลงมาสร้างแนวต้านนะครับ จุดเข้าของเราก็คือ ทางด้านล่างนี้นะครับ ปลายแท่งของแท่ง หนึ่ง ชั่วโมงนะครับ อันนี้นะครับ stop loss ที่ปลายไส้ทางด้านบนของแท่งปัจจุบันนะครับ ก็คือตรงนี้นะครับ stop loss เราจะอยู่ที่ประมาณ ไม่ถึงร้อยจุดนะครับ ประมาณ เก้าสิบ จุดนะครับผม ถือว่าน้อยมากๆนะครับ แล้วก็อาจจะมีการติดไส้ทางด้านซ้ายนะครับ ต้องระวังนะครับตรงนี้ ก็ประมาณ เก้าสิบ จุดนะครับผม ถ้าเขาลงมาถึงเราก็อาจจะ move stop loss ไว้ที่จุดคุ้มทุนนะครับ จุดที่เราเข้านะครับ เพื่อ บริหารความเสี่ยงนะครับ ซึ่งเป้าไกลเขาจะเป็น สองร้อย จุดนะครับ นี่นะครับ มีแนวรับอยู่ที่ตรงนี้นะครับผม time frame สามสิบ นาทีนะครับ ซึ่งเขาก็มาถึงเป็นที่เรียบร้อยนะครับ แต่จังหวะนี้ผมไม่ได้โฟกัสกราฟมากนะครับ เพราะว่า เป็นช่วงเวลาประมาณ เก้าโมงนะครับ สิบโมงนะครับผม ผมจะมาเฝ้าประมาณช่วงบ่ายโมงนะครับสำหรับช่วงนี้นะครับ เพราะว่ารอตลาด Pre London Session นะครับ ช่วงที่มี volume เข้ามานะครับ ก็เลย ไม่ได้เทรดนะครับ บวกกับเป้าเขาค่อนข้างสั้นนะครับ บวกกับกลัวติดไส้ทางด้านซ้ายนี้ด้วยนะครับ เป้าเขาประมาณ สองร้อย จุดก็เลยไม่เล่นนะครับผม ก็คลิปนี้ก็ประมาณนี้นะครับผม ใครชอบก็กดไลค์กด Subscribe ให้ด้วยนะครับผม ขอบคุณครับ